เอาเลยครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะฮะโอ้โหดูดิ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft ในมินิเกม Skywars เดี๋ยวนะเหมือนจะมี เปิดสิฮะโอเคเหมือนจะมีกล่องอยู่ตรงนี้ทำไมมันให้อุปกรณ์การสร้างบ้านเราเยอะจังวะ pickaxe เอ่ยขวานเอ่ยนี่มึงกะให้กูไปสร้างบ้านได้เลยใช่ไหมเนี่ยโอเคมาครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในมินิเกมที่มีชื่อว่า Skywars นั่นเองนะครับโอเคมาเดี๋ยว part นี้นะเราจะมาเล่นแบบ กวนๆชาวบ้านหน่อยอ่า กวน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 มีความกวนทีนอยู่ในตัวชึบชึบชึบเอ้ยมันตีกันไว้มันตีกันอะไรแล้วฮะมึงอะไรมึงไม่ต้องมาคลิกขวาคลุงคลบนี่ไงตาย มึงว่าเจอเป้าหมายกันแล้วครับเฮ้ย ว่าไงไอ้สอง เอ็งจะยังไงกับข้าล่ะเอ็งเอ็งจะ ไม่ได้แดกไม่ได้แดกกูหรอกไม่ได้แดกระวังตัวล่างมาเพื่อนเพื่อนตัวล่างมาตัวล่างตัวล่างเหรอฮะมึงตัวล่างเหรอฮะมึง ตัวล่างตัวล่าง โอ้ยพวกตัวที่แบบมาชอบเนียนโธ่ไม่ได้ไม่ได้ เราจะตายเพราะพวกมันไม่ได้อะเราต้องแบบอยู่แบบมีศักดิ์ศรีเดี๋ยวนะ ชุบเฮ้ย มันมีตอนนี้เหลืออยู่แค่สามคนนะครับเดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอเก็บสามคนนี้ก่อนนะรอบแรกไม่น่าจะชนะยากนะฮะรอบแรกน่าจะแบบชิวชิว ชิวชิว very good เดี๋ยวนะ มันจะมีสองคนนะครับผมอยู่ข้างล่าง น่ะโอ้โหมีการ ไอ้นี่วาร์ปหนีกันด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่ผมว่าเรารอด้วย <laughs> ผมว่าเรารอดีกว่าไอ้ รอบวกรอบวกมึงไม่รู้จักเว็บสายรอบวกซะแล้ว เฮ้ยเจ๊หวังว่ายังไม่เห็นนะครับ หวังว่ายังไม่เห็นนะครับตอนนี้ อ่ามันวิ่งไปเฉยเลยเว้ย เหมือนจะยังไม่เห็นเรา หรือเปล่า <laughs> เหมือนจะยังไม่เห็นจริงๆเนี่ยครับตอนนี้ก็ปล่อยให้มันตีกันไปเองแล้วกันเนาะ อ่าแล้วก็ อยู่ของเราไป นี่สบายสบายไอ้ ไม่รู้จักเว็บสายแอบเหรอฮะ ฮะพวกมึงไม่รู้จักเว็บ pickaxe pickaxe ไม่รู้จักเว็บสายแอบซะแล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวรอให้เขาเดินผ่านทางนี้ครับเราจะวิ่งลงไปแล้วตบเขาทิ้งซะ ผ่านไหม ขึ้นมา ขึ้นมาลูกพ่อ ยายพ่อได้พูดเป็นรอบที่สองโอ้โหมันมีเดอะโพในมือด้วยครับ อ่ะปาไป อ่า ยังยังไม่เห็น ยังยังไม่เห็นยังยังอยู่ยังอยู่โอ้ย ฮัลโหลฮัลโหลอย่าปาอย่าปาอย่าปา <laughs> วายวาย เดี๋ยวนะวิน่าสงสารน่ะปลายเนี่ยโผล่ไปแล้วไปติดโอ้โหบ้าโถ่เอ้ยนึกว่าจะหนีเราได้ โอ้โหตกใจครับผมนึกว่ามันจะแบบจะปาหนีเราทันเว้ยเฮ้ยด่านเดิมเว้ยเฮ้ยโอเคด่านเดิมก็ถือว่าดีฮะ สุดยอด เรียบร้อยครับผมเก็บไปครับผมหนึ่งรอบอืมชิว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 ๆเลยแกบอกเลยว่าชิวชิวเดี๋ยวนะ นี่มาอุ้ย โอ้อะไรกันเยอะแยะวะเนี่ยฮะ น้ำยา speed ลูกพ่อขอหน่อยสักขวด คักสักขวดให้สดชื่น น้ำยา speed โว้ยต้องการโอ้ไรวิแววมาก กูไม่เอาก็ได้โอเคอันนี้มาครับเอาวางวางวาง อีกพีก่อนอีกพีก่อนอ่าแล้วก็ทำการ enchant นะครับ ฟึบดาบ enchant อย่างน้อยก็มี แล้วก็ เอ่อถังอ่าอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็น่าจะได้อยู่นะครับ ฮัลโหลสวัสดีเพื่อน เราเดี๋ยวเราไปหานะไม่ต้องห่วง เราจะไปหาและฆ่าพวกนายให้หมดไม่รู้ว่าเราจะฆ่าได้หรือเปล่านะ จุ๊บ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 อ้าหวังว่าจะรอด <laughs> หวังว่าจะรอดหวังว่าจะไม่ตายก่อนนะจ๊ะอุ้ย โอ้ my god อุ้ยสุดยอด สุดยอดมาก thank you กับของที่ได้ โอเคครับผมกินยากันไฟครับ ว่าเดี๋ยวเราจะเล่นลาวากัน ชื่อเปิดแอปเปิลทองอุ้ยแอปเปิลทองว่ะ เหมือนข้างบนมีหนึ่งคนนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องฆ่าอู้หวัดดีฮัลโหลเพื่อนโอ้ยเดี๋ยวมึงใจเย็นๆอย่าเพิ่งมายุ่งกับกูเดี๋ยวนะโอ้โหบ้าเกือบตาย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูโดน combo กูโดนโอ้โห fuck โอ้ my god เฮ้ยผมแพ้จริงนะเนี่ย ด่านเดิมอีกแล้วเหรอเดี๋ยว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  Hypixel มึงมีด่านเดียวเหรอฮะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวกูอยากจะถามถึงเซิร์ฟเวอร์ Hypixel มาก SkyWars มึงมีอยู่ด่านเดียวเหรอวะเนี่ย อีบ้า อะไรวะเออมันต้องแบบนี้ดิน้ำยา speed <coughs> จะได้แบบว่า <coughs> ป้องกันตัวเองได้ดีเนี่ยครับเดี๋ยวนะเฮ้ย เฮ้ยถือว่าใช้ได้เว้ยเฮ้ยของโอเคเจ๋งรอบนี้ไม่ต้องมีชุดเกราะเพชรก็ได้นะครับน่าจะไม่ยากนะถ้าเรามีน้ำยา speed เนี่ย อะ <laughs> เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอ่ะเมื่อกี้เหมือนจะวิ่งมาฆ่าเรานะเออแต่ตกไปก่อนเนี่ยปูน่าสงสารว่ะโอ้ยเพื่อนเอ้ยนายก็รีบร้อนเหลือเกินนะ โธ่เนี่ยครับเมื่อกี้เหมือนจะเห็นมี น้ำยาสปง speed เนี่ยครับให้ใช้ด้วยนะคนเมื่อกี้ แต่ว่าก็ ล่วงลงไปแล้วครับเราจะไม่ยุ่งยุ่งกับสายล่วง หวัดดีฮัลโหลฮัลโหลมึงจะไปไหนฮะมึงหยุดหยุดกับที่มึงหยุดแน่มีการวาร์ปกลับมีการวาร์ปกลับอยู่ในตัวมีการวาร์ปกลับอยู่ในตัวมึงจะ โอ้โหวิ่งเร็วกันมากโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่โดนลาวากูเหรอฮะมึงไม่โดนลาวากูเหรอฮะมึงจะชิบหายแล้วโอ้ยโอ้ยตำยาโอ้ยโอ้โหโดนโอ้โหชิบหายแล้วคือเห็นตัวบนไหมโอ้โหมันยืนชิวมากครับผมเดี๋ยวนะโอ้ยนอเวฟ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 โอ้ยถอยถอยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอดกูรอดตายมาเป็นได้จากไหนเนี่ยนะ อันนี้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีเหมือนจะมีตามมาครับผมโอ้โหมึงไม่ต้องปาดักหน้ากูก็ได้ แค่นี้กูก็จะตายแล้วโอ้ยเดี๋ยวนะเหมือนจะมีตัวที่มันแบบ มันหนีอยู่ข้างบนนะครับมันแบบชิลมาก เดี๋ยวนะ นี่มาดิโอเคเดี๋ยวดูซิ damage แปด มึงโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เพื่อนเดี๋ยวมึงจะตีกูขนาดนั้นเซ โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวมึงช่วยหยุดก่อนได้ไหมโอ้โหตายกูขอเลือดกูเต็มก่อนโอ้โหเมื่อกี้โดนตบ combo รัวมากครับเดี๋ยวนะโอ้ยมึงนี่ ที่จะวิ่งแข่งกับสี่คูณร้อยเลยจ้ะฮะมึงไม่รู้จักเว็บสี่คูณร้อยซะละอีบ้า โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยโอ้โห thank you เพื่อนโอ้ย thank you เปล่ามึงเพื่อนกูไม่ใช่เหรอเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้บ้าโอ้ยเจอหลายตีนมาก อะไรวะโอ้โหบ้ามึงเพื่อนโอ้เพื่อนกันไม่น่าทำกันอย่างเงี้ยโอ้เลวร้ายมากอ่ะอ้าวโถแล้วก็ไอ้ตัวนั้นมันตี combo มากเลยนะครับโคตรคิกอ่ะ โอ้โหโคตรอ่ะ โคตรจะคลิกรัวไอ้บ้าโอ้ยอมเลย โอ้รอบนี้ ทำไมมา cast เกมตอนเช้าๆมันเจอแต่พวกเก่งๆวะเนี่ย ฮะ ทำไมเจอแต่แบบคนเก่งๆขึ้นทุกวัน ขอคนไม่เก่งไม่ได้เหรอพี่เวฟเหรอไม่ใช่หรอกเราไม่ใช่เวฟนะ <laughs> เราชื่อว่าวาร์ป <laughs> โอเคโอเคอุ๊ยจึ๊บไปโดดวางได้ทันไม่ตายครับผมโอเคไป ลุยขึ้นข้างบนฮะ ชึบชึบอ่าเจอแล้วครับผมหนึ่งหนึ่งตัวหนึ่งตัวที่เราสู้โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขอกลับคำเอ้ยแต่ได้เว้ยได้เว้ยได้เว้ยขอไม่มีตัวเสือกขอไม่มีตัวเสือกกูได้แล้วกูหนีกูได้แล้วกูหนีป่า กินด้วยโอเคอันนี้มาใส่ไปครับผมอันนี้ก็ใส่ไปโอเคมีดาบเพชรไหมไม่มีเหรอ ไม่มี เอางี้ก็ได้ครับไป แค่นี้ก็น่าจะเหนือเหนือชาวบ้านกันแล้วนะฮะ มาดิมัดมาดิมัดมึงเจ๋งอ่ะเจ๋งเจ๋งแจ๋ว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 มึงหูเอานี่ไงเรียบร้อยข้างหลังข้างหลังมีมาเนียนโอ้ยเดี๋ยวโอ้โหโอ้ยเดี๋ยวโอ้โหมึงตีไก่จังวะฮะอ้าวทำไมมึงตีกันโอ้ยเดี๋ยวโอ้ตีกันไกลมากครับผมโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอู้ตี ทำไมมันตีกันเก่งจังวะฮะอู้ตีไกลมากอ่ะแต่ละตัว โอ้ยอมจริง ยอมจริง <laughs> อุ้ยเมื่อกี้ผมสู้ไม่ได้ว่าดาบผมมันเป็นอ่าอะไรวะดาบมันเบาอ่ะไอ้บ้าอู้เสียดายมากครับผมช่างมันแล้วกัน อะไรวะ เออมึงต้องดาบแบบนี้ดิเออโอเค ไม่รู้ว่าจะมี อ่าน้ำยา speed นะครับของขี้โกงให้เราหรือเปล่า เฮ้ยจุ๊บมีเถอะไม่มีว่ะไรวี่แววมาก โอเคไม่มีก็ไม่เอาก็ได้วะเดี๋ยวนะเมื่อกี้เหมือนกับมีอะไรอยู่ข้างใน อ๋อหมวกแหละ หมวกเรามีแล้วครับเราไม่ต้องสนใจเดี๋ยวนะเฮ้ยจุ๊บโอเค ไปตรงนี้แล้วกันเนาะ หวังว่าจะไม่มีใครมาตีเราตกเฮ้ยจุ๊บไม่ตาย โอเคไปต่อ อ่ะโอเคครับผมเรียบร้อยเหมือนจะมีคนมาครับตรงนี้หนึ่งคนหวัดดีเพื่อน ฮัลโหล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  อะโถเอ้ยจะคิดจะขึ้นมา ไม่ดูตัวที่อยู่ข้างบนเลยเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มันยายาพิษ <laughs> เดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยทีเดียวเลือดกูหายเป็นยวงเลยเดี๋ยวเวฟเวฟเวฟอุ้ยอุ้ยตายกูตายกูจำแล้วจำแล้วมันมีน้ำยา speed ปะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวมีน้ำยา speed เหรอไม่น่าจะใช่ไม่น่าจะใช่เพื่อนใจเย็นเพื่อนมึงปล่อยกูไปเถอะอ้าอ้าอ้า อีบ้าเอ้ย คือถามว่าทำไมพี่เวฟไม่สู้เนี่ยครับ เห็นไหมตีปักทีเดียวบุบหายเลยเลือดกู อีบ้าเอ้ย โอ้ยกูชนะได้ไหมเนี่ยนะกูจะชนะได้ไหมเนี่ย ขอหน่อยเถอะโอ้ยหนอ โอ้โหน้ำยาโอ้โหน้ำยาพิษอะไม่ต้องการนะไม่ต้องการยาพิษอะ เออไม่ต้องการเลยยาพิษเนี่ย เขาเปลี่ยนยาพิษเป็นยา speed ไม่ได้แหละ เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นยา speed มากเลยนะครับเดี๋ยวนะ จึ๊บอ่าโอเคไป แค่นี้ก็น่าจะเหลือๆแล้วมั้ง จึ๊บไม่น่าจะเหลือ <laughs> ไอ้ที่น่าจะเหลือๆนี่น่าจะคนอื่นหรือเปล่า เออแบบชิวๆโอ้ยหู thank you ที่ตีส่งอีบ้าตกใจหมดเลย เอ้ยเดี๋ยวนะมันจะมีคนมาตรงนี้ฮะเอาเดี๋ยวบล็อกกูไม่ถึงอีกชิบหายแล้วเว็บโอ้โหเรียบร้อยไอ้บ้าเดี๋ยวนึกว่ามือผมจะถึงไว้ผมว่าจะปิดตรงนี้ <laughs> เดี๋ยว fuck อะไรวะวันนี้กูเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ ขอตั้งสติก่อน โอเคเว็บเราต้องชนะเว็บโอเคมาตั้งดีๆฮะเราจะมา เอาจริงเอาจังกับเกมที่มีชื่อว่า Minecraft นะฮะก็ อะไรของกูเนี่ยโอ้ยของ มึงเอามาทำไมเนี่ยขวานกับ pickaxe นะฮะกูไม่ได้จะสร้างบ้านนะเฮ้ย โอ้ยตายตาย fuck fuck เลยเดี๋ยวนะ เหมือนจะมี อี เอ็กซ์ พี ให้นี่ไง โอ้โหถ้ารอบนี้นี่แพ้นี่ก็ ชิบหายนะครับ โอ้ยตายโอเคอันนี้ก็เอาครับเอาอะไรกูเอาหมดนะฮะ ด่านเดิมอีกแล้วเหรอไม่ได้สังเกตด่านนะ ฮัลโหล ฮัลโหลสวัสดีเพื่อน พวกนายคงจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อเราได้ จึ๊บอ่าโอเคไปฝั่งนี้ครับน่าจะน่าจะดี ไม่น่าจะอุ้ยจึ๊บปั๊บตกใจนึกว่าจะล่วงไม่ได้หรอกเราจะไม่ล่วงง่ายๆเราไม่ใช่เว็บสายล่วงอีกต่อไป เราคือเว็บสาย อะไรไม่รู้ กูก็คือเวฟนี่แหละไม่ใช่อะไรหรอกโอเคมาครับผมมาขอเอาน้ำยาหน่อยอ้ายน้ำยาใส่ตัวเล็กน้อย ฮัลโหลสวัสดีเพื่อนนี่มาดิมามาดิมาคิดว่าหวั่นกลัวเรื่องโอ๊ย มึงไข่โอ๊ยเดี๋ยวมึงใจเย็นๆสิไอ้นี่ก็ยิงจังเลย โอ้ยเนาะกูยังไม่ได้ทำอะไรให้มึงเลยนะ ใจเย็นสิเพื่อนนายอย่าทำร้ายเราอย่างนี้ มันไม่ดีโอ้ยมันไม่ดี ชึบชึบเหมือนจะมีตัวมาโอ้ยเดี๋ยวทำไมกูชอบโดนตอนที่กูไม่ได้ตั้งตัวอยู่เรื่อยเลยวะโอ้ยเดี๋ยวโอ้โหบ้าเอ้ย ชีวิตชีวิตกู เฮ้ยเว็บด่านเดิมอีกแล้วเหรอกูขอด่านใหม่ได้ไหมไม่เอาไปด่านเนี่ยไอ้บ้าโอ้โหดูของที่ได้ครับขวานสามอันเอามาหาบิดามึงหรือไง ไอ้บ้าเอ้ย กูมาคนเดียวนะเว้ยไม่ได้มาสามคนจะได้มีขวานได้ตั้งสามอัน โอ้โห ของถือว่าไม่แย่ครับผมแต่ว่าก็แย่ <laughs> ถือว่าไม่แย่ครับผมไม่แย่ตรงไหนรู้ไหมตรงมันมีน้ำยา speed ให้นั่นแหละโอเคโอเค กูไม่เล่นละเราจะไม่เล่นสายเฮฮาแล้วครับเราจะเล่นสายเว็บสายจริงจริงจัง gaming เว้ยมึงมาดิมึงมาดิมามึงไม่รู้ซะแล้วว่ากูมีน้ำยา speed ฮะมึงคิดว่ามึงเจ๋งเหรอฮะอันนี้ของพี่น้องอันนี้ของพี่อย่าแตะอย่าแตะไอ้น้องถอยไปถอยไป อันนี้โอ้ยอันนี้ของมึงก็ได้อะกูให้เพื่อนเอาเดี๋ยวอู้เอาเอาหายไปไหนวะเดี๋ยวนะ หายไปไหนอู้จุดอยู่ฝั่งโน้นชิบหายแล้ว อ่ะกูปิดไว้ก่อนครับผมมึงจะมาหลายตัวเกินไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวมึงจะมาหลายตัวเกินไปแล้วอุ้ยข้างหน้าก็มีโอ้โหบ้าเอ้ยกูเกลียดการโดนลุม คือเมื่อกี้มันไม่ได้จะลุมผมนะเว้ยคือถ้าผมจะไปฝั่งนี้เว้ยเออมันก็มีตัววิ่งมาถูกป่ะถ้ากูจะไปฝั่งนี้มันก็มีตัวมาด้วย ไอ้บ้า ทำไมคลิปนี้กูแพ้เยอะจังวะเดี๋ยวนะ ทำไมคลิปนี้กูแพ้เยอะจังวะหรือว่าเป็นเพราะอัดคลิปตอนเช้า หรือเปล่า เฮ้ยอันนี้ผมอัดคลิปตอนเช้านะเว้ยปกติที่ผมจะชนะเยอะๆอ่ะผมอัดคลิปตอนกลางคืนนะเว้ยจริง มีแต่คนแบบเก่งมากครับผมโอ้โหแต่ละคนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้น้อยหน้ากันเลย แล้วก็ของที่ได้นี่ถือว่า ย่ำแย่มาก โอ้โหชุดเสื้อผ้าไม่มีให้กูอีก เอ้ย my god กูขอตายก่อนได้ไหมเนี่ยฮะ กูขอตายได้ไหมกูโอ้โหตัวนี้ก็ไม่มีแหละ <laughs> เดี๋ยว ว่าจะมาเอาเสื้อผ้าจากไอ้ตัวนี้แต่ไอ้ตัวนี้ก็ไม่น่าจะมีเลยครับโอเคไม่มีไม่เป็นไรเพื่อน thank you มาก ขอดูเด้ ไม่มีอะไรเลยนะครับโอเคโอ้ โหย่ำแย่ จ้ำเลยกูต้องรีบจ้ำไปตรงกลางแล้วใจเย็นนะเพื่อน ใจเย็นๆนะเพื่อนเรากำลังไป ใจเย็นของตรงกลางกูขอ กูขอโอ้ โอ้ยเดี๋ยวมึงจะของโหดไปไหนนะอ่ะ กูแพ้อีกแล้ว โอเคไม่เป็นไรเว็บ พุทโธ พุทโธ เราจะเอากลับเป็นสายเดิมครับ เราจะเป็นเว็บสายเดิม กูจะไม่เล่นละไอ้สายสามกล่องเนี่ยมาแล้วแต่ดวงเลยมา มาเปิดดิ โอ้โหเรียบร้อย จื๊บอันนี้มากางเกงเหรอ โอ้โห เดี๋ยวนะ ไม่มีอะไรให้กูดีเลยโอเคครับผมช่างมันฮะเราจะมาเป็นเว็บสายเดิมครับเพิ่มเติมคือ กูนี่แหละฮะมา สวัสดีเพื่อนเรากำลังจะไปฆ่านายนะนายรู้ตัวหรือเปล่าเนี่ยฮะแล้วกำลังจะมาฆ่านายนะเพื่อนโอ้โหจะบ้าแล้วโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเกือบตายโอ้ยบ้าเอ้ยไม่น่าห้าวเลยเว็บ มึงรีบห้าวไปเลยเนี่ยฮะ โอ้โหอีบ้าเดี๋ยวนะ กูจะไปตรงกลางไงวะเนี่ยโอเคโอเค มันต้องต่อไปแล้วฮะมันคงไอ้นี่ไปไอ้นี่คือน้ำยาเลยน้ำยา damage นะครับโอเค เดี๋ยวขอดูเซตรงนี้มี thank you thank you เลยโอ้โหเป็นอะไรที่ถือว่าแจ่มแมวมาก จึ๊บจึ๊บไปไปต่อไป โอเคโอเคโอเคมาแล้วครับผมมาแล้ว โอเคครับผมห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์หมดแล้วนี่ไงเรียบร้อยตายโอเคโอเคอย่างนั้นมันตายเว้ยเฮ้ยจะขุดชิบหายแล้วมีคนมาเดี๋ยวนะเฮ้ยอย่าอย่าทำกับกูจากสั้นมันบอดีมันบอดีหรอกเพื่อนอะไรแล้วโอ้ยหนอเฮ้ยเดี๋ยวนะเหมือนมันจะอ้อมหลังครับไม่เป็นไรครับเลือดเราเต็มแล้ว มาดิมามาดิมากูไฟกูต้องชนะกูต้องชนะกูจะไม่มีวันแพ้โอ้โห Ghost Rider Ghost Rider ฮะมึง Ghost Rider เพื่อนฮะมึงคิดว่ามึงเป็น Ghost Rider มึงจ้าบเพื่อน Ghost Rider เนี่ยฮะมึงคิดว่ามึงเท่ขนาดนั้นเลยแหละ โอ้โห เป็นการสู้รบที่ดูเดือดมาก โอ้ my god โอเควันนี้เพื่อนเรามาฆ่านายแล้วนะนายรู้ไหมนายจะต้องตายนายจะ กูสเต็ปไม่มีมึงก็จะเอากูอย่างนี้อย่างเดียวเลยเนี่ย เนาะ โอเคโอเคเฮ้ยจะไอ้ได้อยู่ เหมือนจะแบบหนีเข้าไปอยู่ข้างล่างนะครับ น่าจะใช่ จึ๊บไอ้ใจใจเย็นๆเด้ใจเย็นเด้ไอ้จะหูเต็มหน้ากูเลย มึงอะไรของมึงโอ้ยเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นดิโอ้ยมึงนี่ก็ มึงอย่าให้กูไปได้นะ จะใช้ Ender Pearl ดีไหมเนี่ย ไม่มีแอปเปิลทองอะถ้ามีแอปเปิลทองจะใช้อยู่ Ender Pearl แต่ก็น่าสนนะอะไรแล้ว อะไรแล้วเลือดเลือดนายเหลือเท่าไหร่ยี่สิบเลย ดูของนะครับในตัว ก็ถือว่าใช้ได้แต่ดาบเรา damage เก้าเลยนะ มึงอะไรฮะมึงอะไร ไม่ต้องหูมีวางปิดด้วยนะ ไม่ต้อง ไม่ต้องมาผ่านหลัง <laughs> ไม่ต้องอะไรแล้วฮะมึงเจ๋งเหรอมึงมานี่มึงเก๋าอะฮะมึงนี่เรียบร้อยครับผมโอ้โหบ้าจีจี เนี่ยกูจีจีบ้างนี่จีจี จีจี <laughs> ใหญ่ด้วย ไม่จีจีเลยกับกูจีจีใหญ่ด้วยอ่ะโอเคครับผมก็ในคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็ลืมกดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกันด้วยนะจ๊ะโอเคครับผมขอบคุณทุกคนมากครับผมที่รับชมโอเคบ๊ายบายไปละเจอกันใหม่ part หน้า <coughs> โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยกับตัวเอง